ผม Winai Phanarkat ครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมโปรแกรมเมอร์อย่างผม ถึงทิ้งรายได้มหาศาลมาทำงานอาสาให้ประเทศ คำตอบมีข้อเดียวครับ เพราะผมทนเห็นความเหลื่อมล้ำในบ้านเราไม่ไหว วันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะนักการเมือง แต่ผมมาในฐานะลูกหลานชาวนา ที่ใช้ความรู้คอมพิวเตอร์กว่า 10 ปี สร้างสองระบบใหญ่มูลค่ากว่า 70 ล้านบาท มอบให้คนไทยใช้ฟรีครับ หนึ่งคือ Kaset Cloud สมองกล AI ที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรวิเคราะห์ดินฟ้าอากาศ บอกได้เลยว่าปลูกอะไรแล้วรวย เลิกเสี่ยงดวงกันเสียที สองคือ Virtual Sandbox สนามฝึกธุรกิจเสมือนจริง ให้ลูกหลานท่านได้ลองขายของในเกมให้เก่งก่อน จะได้ไม่ไปเจ๊งหมดตัวในสนามจริง ผมทุ่มเทเวลาทั้งหมดที่มี นั่งหลังขดหลังแข็งเขียนโค้ดข้ามวันข้ามคืนเพียงลำพัง เพื่อประหยัดงบให้แผ่นดิน แม้จะต้องสละเวลาทำมาหากินส่วนตัว และต้องดูแลคุณแม่ที่สูงอายุ แต่ผมยอมแลกครับ ขอแค่ระบบนี้เสร็จสมบูรณ์ และแก้ความจนให้พี่น้องได้จริง ผมไม่ขออะไรมากไปกว่ากำลังใจจากทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์หรือคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ท่านรอใช้อยู่ แค่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมีค่า คนทำงานเบื้องหลังคนนี้ก็มีแรงสู้ต่อจนสว่างคาตาแล้วครับ ผมขออาสาเขียนโค้ดเปลี่ยนประเทศ เพื่อปากท้องของพี่น้องไทยทุกคนครับ